กลางพรรษา
ก็หลังกรกฎากลางพรรษาเข้าพรรษาวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
สิบเอ็ดบกรกฎา
ค่ะ สิบเอ็ด
มันอยู่ในระหว่างสามเดือนไม่รู้ว่าระหว่างวันที่หนึ่งหรือในระหว่างนี่เด้
หนึ่งกรกฎาคม
เออมันอยู่ในระหว่าง ไม่รู้ไว้ไม่แน่ว่ามันไม่ระบุวันที่ให้ แต่มันระบุว่าอยู่ในระหว่างพรรษา ถล่มแน่ น้ำด้วย ตึกถล่มด้วย
He he confirmed is not was a water.
น้ำ น้ำ
It's like tsunami, earthquake,
ไม่ใช่สึนามิแต่มันท่วมขึ้นมาเลยไหม
fire. Oh, it's not tsunami, but it's like water come from the ground ใช่ไหมคะ
อืม อืม น้ำมันพุ่งขึ้นมาเลยน่ะ
Ah, maybe because of the shaking
เออ
อ๋อ
in Bangkok,
น้ำพุ่ง
เขาเข้าใจ
เออ
the the, the soil becomes water.
อืม
เขาบอ กว่าคงเป็น
Ask him if the if the if the ground becomes water.
ผลกระทบ จาก ที่แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
พื้นดินมันอ่อนมากน้ำมันก็เลยขึ้นมา
น้ำมันมาข้างล่าง มันมีรูขึ้นมาแล้วมันพุ่งขึ้นมา เออน้ำพุ่งขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะไม่ไม่ใช่
เวฟเวิร์บอะไรนั่นไม่ใช่คลื่น
ไม่ใช่
ไม่ใช่สึนามิ
สึนามิ
พุ่งขึ้นมาจากพื้น
ค่ะ
เออนั่นแหละ
เลย
พากันมาอยู่บ้านนอก อีสานเฮานี่
You move on June มิถุนาทันใช่ไหมคะ
ปลอดภัยเด้อันถ้ามาอยู่อีสานเด้ ตอนนี้พวกเขาพวกลูกศิษย์หลวงพ่อก็มาหลายแล้วเด้
ขอ ขอทำใจเก็บของค่ะคอนโดเพิ่งซื้อเองหลวงพ่อ
เอาทีมเอาทีมเอาชีวิตไว้หั่นนะ
<laughs> อุ้ยหลายล้านอยู่เด้
หลายล้านก็สร้างมันตัวดีก็ตายหั่น หาเอาใหม่ จะเสียดาย จะขนของมา ไปหาที่อยู่จะอยู่ตรงไหนก็อยู่อยู่ใกล้หลวงพ่อก็หาเช่าพักโรงแรมอยู่ซะก่อน
ค่ะอยู่สักโคราช
เออได้โคราช โคราชก็ยังพอปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยโคราชปลอดภัย เนี่ย